แต่ก็ไม่เคยเก็บ ก็ให้มันหมด มีกล้องอยู่4ตัว
ครับ
แต่ข้างนอกอาคารมันจะมีหมด
อืม
ถ้าเดินอย่างนี้ก็จะเห็น
ครับคือจุดวางตู้บริจาคใช่ไหมหลวงพ่อ
แต่มัน มีตู้บริจาค เมื่อก่อนก็วางตรงนั้นทีนี้ก็ผมก็จะชอบอะไรไปทับก็เลยพระก็เลยเอามาวางตรงนี้
อืม ครับ
ครับตรงนี้โดยมากจะ
ยัง
มาก็วางตรงนี้ ก็จะมาไว้อย่างนี้ตลอดอ่ะมันก็จะมาใจไปไหนก็มันก็อยู่ตรงนี้
เอา
ตรงนี้ แล้วมาเมื่อวาน
อ๋อย่ามวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ย่ามมาตรงนี้ว่างสี่ตลอด
อืมแล้วคิดไหมว่ามันจะหาย
ก็ไม่คิดเพราะว่าธรรมะก็ว่ายังอยู่เป็นถามว่า 30-40 ปีธรรมะก็ทำตัวอย่างนี้แหละ เพราะเราจะไว้ใจทุกคน
อืม ครับ แล้วในย่ามอ่ะมีอะไรบ้างในย่ามอ่ะ
เวลาไป ในย่ามมีบัญชีธนาคาร
มีเงินสดไหมฮะ
เงินสดมันก็จะมีแต่เงินแบบเป็นเงินกองทุน เงินค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ย
อ๋อ
ส่วนมากนะเขาถวายธรรมะก็ย่ามแล้วธรรมะก็จะ
ครับ
นานๆก็ธรรมะก็จะ ให้เจ้าหน้าที่ หมายถึงเจ้าหน้าที่ที่ถือบัญชีก็ที่ถือบัญชีกองทุนที่ใช้จ่ายค่าไฟค่าน้ำ
ครับเหตุการณ์ที่ทราบครับว่าเงินหายอ่ะเมื่อเวลากี่โมง
อาตมารู้จะประมาณ7 โมงประมาณนี้ประมาณ7 โมง
ของวันนี้ใช่ไหมฮะ
ของเมื่อวาน
อ๋อ7 โมงของเมื่อวานก็คือวันที่27เนาะ
ใช่ ใช่ตอนกลางคืนเขาก็มีงานเกี่ยวกับงานบวชเนาะ
ครับ
เขาก็จะมีอะไรนะ อะไรดนตรีอะไรกันตรึมอะไรเงี้ย
ครับ
อาตมาก็สวดเสร็จอาตมาก็กลับมา ก็พระก็ถือย่ามมามันก็ไว้ก็รู้ที่ไว้อยู่วางตรงนี้
ครับ
อาตมาก็นึกแล้วก็ประมาณสัก4 ทุ่ม เพราะว่ามีรถท่านมาหา โยมท่านลืมกุญแจแล้วก็ล็อกรถทีนี้เขาก็มางัดเอากุญแจไง ประมาณ4 ทุ่ม ประมาณ4 ทุ่มเสร็จแล้วอาตมาก็มานี้ก็ย่ามก็อยู่ตรงนี้
พระเครื่องที่อยู่ในย่ามที่โจรเอาไปอ่ะ มูลค่า หลักแสนใช่ไหมฮะ
องค์หนึ่งก็ประมาณสัก500,000
องค์หนึ่งใช่ไหม
องค์หนึ่ง
มีประมาณกี่องค์ฮะ
อยู่2 องค์แต่องค์หนึ่งของหลวงปู่สุขวัดยัง เป็นพระผง
ครับ
ของแท้อยู่ น่าจะประมาณ100,000
อืม
200,000ประมาณนี้
อุ้ยเบ็ดเสร็จก็เกือบล้านนั่นเองทั้งหมดอะฐานที่พอจะทราบว่าคนร้ายนี่เราพอจะทราบอยู่ใช่ไหมมีหลักฐานอยู่ใช่ไหม
พอดีเขาก็เป็นเขาเรียกว่ามีคนเห็นอยู่ ก็ถือย่ามเวลาไหนอะไรเงี้ย
เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายฮะ
เป็นผู้ชาย
อายุประมาณ
แต่มาก็ไม่ทราบว่าอายุเท่าไหร่ที่คิดว่าแต่มาก็ไม่ค่อยได้พบเจอนะ
อืม
ไม่ค่อยได้พบเจอกับคนนี้
ครับครับ
แต่ว่าคุณก่อนก็เห็นว่าไปยืมเงินคนนี้ยืมเงินคนนั้นแต่วันหลังมีเงินใช้จ่ายอะไรเยอะแต่ว่ากลางคืนนั้นเขาก็มี
ครับ
อะไรเห็นถือย่ามสะพายย่ามเครื่องน็อก
แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าจับได้นี่หลวงพ่อจะดำเนินการให้ถึงที่สุดไหมฮะกับตรงนี้
นอกจากยา อาตมามีเมตตาเสมอ แต่โยมก็จะว่ายังไงก็ไม่รู้เจ้าหน้าที่อาตมาไม่รู้กฎหมายว่าเนี่ยกฎหมายข้อนี้มันเป็นอาญายอมความได้ยอมความไม่ได้อาตมาก็เฉยๆ
ครับ ป้าในเนี่ยมีเงินอยู่ไหม
มีตอนนี้เขาเอาไปหมดแล้ววัยรุ่นมันเอาไปหมดแล้ว
โบ
จ้ะแต่มีแต่งัดและโยนทิ้งแต่เงินที่เป็นแสนยังไม่ได้จ้ะ
อืม อืม เงินที่แสนอยู่ไหนฮะ
เด็กวัยรุ่นมันรู้มันเอาทั้งยามพระทั้งเอาไปหมดเลยเงินใส่400,000 กว่าจ้ะ แต่อันนี้ประมาณ10,000ได้แหละจ้ะ
อืม อืมครับ
ทิ้งก็เลยขี่รถตามหาแต่ยามยังเจอแต่เงินที่หลวงพ่อนั้น400,000แล้วก็เงินเก่าอีกอันนี้ประมาณ10,000ก็ถึงเห็นหลัก
อันทั่วไหม มันทุกไว้ไง
พี่เงินทั้งหมดอะประมาณกี่แสนนะที่หายอะ
ผมก็จำไม่ได้เลยไม่รู้
คร่าวๆคร่าวๆหลักแสนไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อืม
ไอ้ตำรวจเขายืมไปบอก
เรา
ลูกชายผมเอาไปแล้ว
ตอนเย็นแล้ว
ไอ้แทนใช่ไหมไอ้เนม
ไปดูสิ ใช่ใช่
เมื่อกี้
เขาโทรบอกหรือยัง
ตำรวจกี่โทรตามปรับให้
หนูเป็นคนที่ไหน
ครับ
อยู่บ้านอะไรจ๊ะ เหตุการณ์ว่า ของรถตู้เนี่ยของในวัดยอดไว้เพื่อค่าน้ำค่าไฟไม่รู้โจรคนไหนคนหนึ่งไม่รู้และเอางัดเอาเงินแล้วก็เอาตู้มันทิ้งติดถนนจ้ะ
อ๋อ
แรงจำนวนเงินที่เป็น